มาสอนศิลปะยามเกษียณค่ะ <laughs> ยามใกล้เกษียณ <laughs> อืม คราวนี้ได้ เทอมนี้เด็กได้เรียนประดิษฐ์นี่แน่นอน <laughs> อืม
ได้ ได้อะไรไปสอนเด็กมั้งครับ
โอ้โห มากมายเลยค่ะ เมื่อวานก็ชอบการปั้นดินนะคะ อยากให้เด็ก
อืม
หาดินเหนียวแน่นอน
ต้องเด็กประถมเล็กๆหน่อยไหม
<laughs> อืม อืมตอนนี้ก็ให้มาสอนมัธยมอะค่ะ แต่ส่วนมากจะเป็นเรื่องการออกแบบ
อ๋อ
แล้วส่วนครูก็ไม่ค่อยมี
ครับ ออกแบบเนี่ยอะไรอะครับ
ความ เออ สไตล์แบบว่าออกแบบงานศิลป์นะคะ แล้วก็แบบว่าเป็นพวกโฆษณาสินค้าอะไรเงี้ยค่ะ ดูในเนื้อหาสาระของวิชานะคะ
อืม ครับ
<laughs> ส่วนอันนี้จะไปมันจะมีคาบชุมนุมนะคะ ก็ให้ดูแลสัปดาห์ละหนึ่งชั่วโมง อันนี้เดี๋ยวไปใส่ในชุมนุม
จริงแล้วอ่ะ จริงๆแล้วดอกไม้พวกนี้นะครับเราเอาไปประยุกต์ สอนเด็กทำอย่างอื่นได้เยอะนะครับ
อืมค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นพัดอย่างเดียวเป็นอย่างอื่นก็ได้
อืม อืม โหแต่ครั้งแรกเห็นวันแรกวันจันทร์ที่ว่ากลุ่มแรกๆเขามาเขาถือพัดที่เรา Amazing เลยค่ะ สวยงาม ใน2 ชั่วโมง อืม